สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ในคลิปเกี่ยวกับ Black Desert Online นะครับ อย่างที่พูดคือไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ <laughs> พอดีว่าตัวเกมผมมีปัญหานิดหน่อยเข้าได้แต่แบบ 32 บิตอะแล้วมันก็ปัญหายิบย่อยเยอะมาก ลองหลายวิธีแล้วก็ไม่หายเหมือนกัน รอ patch หน้าค่อยลองเข้า 64 บิตอีกทีแล้วกัน โอเค คลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็จากคลิปก่อนหน้าผมพูดเกี่ยวกับเหตุผลว่าทำไมถึงชอบมีกิจกรรมให้ผู้เล่น Online ใช้เวลาในเกมนานๆกันไปแล้ว แต่จริงๆเนี่ยผมยังพูดไม่หมดก็คือจะเรียกว่าเพิ่งนึกออกก็ได้อะคลิปนี้ก็เลยจะเอาประเด็นที่เพิ่งนึกออกเนี่ยมาพูดถึง ประเด็นแรกนะครับ อย่างที่รู้กันว่าพอจบซีซั่นแต่ละครั้งเนี่ยของเกี่ยวกับซีซั่นจะถูกรีเซ็ตทั้งหมดใช่ไหมไม่ว่าจะหินบวกแร่ทูบาร่าแล้วก็พวกของสวมใส่ทูบาร่าอาวุธทูบาร่าทั้งหลายที่เป็นส่วนเกินที่เราไม่ได้เปลี่ยนให้เป็นของทั่วไปอะนะเคยนึกสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเขาต้องเอาของพวกนี้ออกไปทุกครั้งที่จบซีซั่นด้วย ถ้าคำตอบแบบง่ายๆที่ผมนึกออกเลยนะก็คือเพื่อที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยได้ใช้เวลาทำอะไรในเกมมากขึ้น คุณลองคิดดูนะว่าถ้าซีซั่นหนึ่งจบแล้วแล้วเขาเปลี่ยนใจบอกว่าอ่ะผู้เล่นจะเก็บหินเก็บแร่ทูบาร่าอะไรไว้ก็ได้นะครับตามใจเลยของทูบาร่าที่บวกเกินๆไว้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาของทั่วไปเนี่ยเก็บไว้ได้ด้วยเอาไว้ใส่สำหรับตัวละครซีซั่นต่อไปได้เลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพอซีซั่นต่อไปมาถึงเนี่ยคนที่เคยเล่นซีซั่นที่แล้วแล้วดองของไว้แล้วของทุกอย่างพร้อมหมดแล้วทั้งหินแร่ตีบวกหรือว่าทุกอย่างพร้อมก็คือเผลอๆก็ของทูบาร่าวีทั้งตัวคือเรียกได้ว่าเปิดซีซั่นใหม่มาปุ๊บของ full ทันทีเท่าที่ซีซั่นจะทำได้เลยแล้วถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยถามว่าคุณค่าในการเล่นเซิร์ฟซีซั่นมันจะหายไปยังไงก็อย่างการฟาร์มหินบวกใช่ไหมครับแร่ทูบาร่าต่างๆมันก็จะหายไปเลยการมานั่งทำของทูบาร่ามันก็หายไปเลยเพราะว่าก็มีของวีอยู่แล้วจะหายทำไมคุณสามารถแค่แบบเก็บเวลตัวซีซั่นให้ไปถึงจุดที่ต้องการก็พอแล้วก็อยากจะเอาตัวซีซั่นไปทำอะไรก็เอาไปทำได้เลยแต่แน่นอนว่ามันก็เป็นคอนเทนต์ end game ทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าคุณก้าวกระโดดข้ามจุดเริ่มต้นไปเลยข้ามช่วงแรกๆไปเลย สมมุติว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ casual player มากนะไม่ค่อยฟาร์มอะไรหนักหนาเท่าไหร่ถ้าผมแบบสามารถเก็บของไว้ได้เนี่ยผมก็คงดองของต่ออย่างตอนเซิร์ฟซีซั่นที่ฮัสซินมาผมฟาร์มสัปดาห์ละแค่2ชั่วโมงนะคือทำ quest รายสัปดาห์ใช่ไหมเอาหินบวกแล้วก็ที่เป็นตีมอน 5,000 ตัวครับเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ได้ฟาร์มมอนต่อแล้วอาจจะไปทำอย่างอื่นหรือว่าอาจจะไปเล่นเกมอื่นแล้ว แล้วพอผ่านไปสัก 4-5 สัปดาห์เนี่ยทำไป 4-5 ครั้งใช่ไหมก็เริ่มจะหยุดฟาร์มแล้วของก็ดองไปเรื่อยๆจนถึงก่อนปิดซีซั่นที่ผมทำคลิปตอนเคลียร์ของไปนะแล้วก็โอ้โหแหกยับไม่เหลือซาก ส่วนเหตุผลอื่นๆก็อาจจะมีอีกนะครับเช่นการได้เริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์เนาะได้ตีมอนได้ฟาร์มของทำของเริ่มใหม่ มันก็ให้ feel ต่างออกไปสำหรับคนที่ตัวอื่นๆเวล60หมดแล้วอะไรเงี้ยกลับมาเล่นเวลแรกๆใหม่ก็ได้ feel ที่สดใหม่กว่าการจำเจเล่นตัวเดิมๆด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคก็บ่นไปเยอะ สรุปที่พูดไปเมื่อกี้แบบรวบรัดก็คือหลักๆเนี่ยสิ่งที่ให้ทำในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นมันจะน้อยลงนะครับถ้าไม่มีการรีเซ็ตพวกหินบวกแร่ทูบาร่าแล้วก็ของทูบาร่าต่างๆพอมีอะไรทำน้อยลงเนี่ยเวลาที่ผู้เล่นจะเสียไปกับการเล่นหรือว่า hours play เนี่ยก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับ stat ที่จะนำเสนอผู้ลงทุนก็น้อยลงใช่ไหมอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของการพิจารณานะแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถามว่าแล้วถ้าเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเนี่ยมันคือยังไงหรอก็อาจจะลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุนแล้วกันสมมุติว่าคุณมีเงินก้อนหนึ่งอยากจะเอาไปลงทุนอะไรสักอย่างนะสมมุติว่าให้ปัจจัยอื่นคงที่ด้วยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยแล้วคุณมาเจอตัวเลข hours play ของบริษัทเนี้ยของเกมเนี้ยที่มันลดลงจากปีก่อนหรือว่าอาจจะพบว่ามันมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะ ถามง่ายๆเลยว่าคุณอยากจะลงทุนกับบริษัทหรือว่าเกมนี้อยู่หรือเปล่า คำตอบก็คงไม่ใช่ไหมครับ จบไปประเด็นหนึ่งละมาประเด็นที่2กันคนที่เคยเล่นเกม MMORPG มาแล้วเนี่ยผมว่าต้องเคยเจอกันมาทั้งนั้นนะในเรื่องของการบวกของนะครับบวกของเนี่ยต้องมีแหกบางเกมก็อาจจะมีของกันแตกหรือว่าบางเกมเนี่ยอาจจะไม่มีเลยก็แล้วแต่เกมไปเนาะอย่าง BDO เนี่ยมีทั้งหินคอนไว้กันแตกนะครับมีทั้ง Fail Stack ที่เป็นระบบความสงสารนะสำหรับคนดวงไม่ดีอะเนาะอย่างน้อยถ้าเก็บ stack เยอะระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มโอกาสติดได้นะครับล่าสุดเนี่ยก็มีค้อนไร้เหลี่ยมของเจที่แจกมากับโค้ดให้ใช้กันด้วยลักษณะก็คือมันเหมือนหินคอนแหละแต่ว่าถ้าหินคอนบวกไม่ติดอ่ะมันจะไม่ได้ stack ใช่ไหมแต่ว่าค้อนเจมันจะได้ stack เพิ่มนะ แล้วที่สำคัญก็คือ BDO เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันทั้งชุดอาวุธแล้วก็ประดับนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันชุดอาวุธเนี่ยบวกมันไม่มีแหกเนาะจะเรียกว่าแหกได้ไหมคือมันแหกแล้วมันลดระดับมันไม่ได้แหกแล้วหายไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นประดับเนี่ยแหกปุ๊บคือหายเลยประมาณนั้น ทีนี้คำถามที่น่าจะมีใครเคยสงสัยหรือเปล่าไม่รู้นะก็คือทำไมมันต้องออกแบบระบบตีบวกมาให้มีการบวกแหกด้วยครับ ผมจะขอตีขอบเขตตรงนี้นิดนึงก่อนจะเข้าคำถามเนาะระบบตีบวกมันอาจจะแยกแล้วแต่แนวเกมด้วยอย่าง MMORPG ทั่วไปอ่ะส่วนมากก็เป็นอย่างที่ผมพูดคือบวกแล้วมันจะแหกอาจจะมีการแตกหรือว่าอะไรก็ว่าไปมาเสริมนะครับซึ่งอันนี้เป็นขอบเขตที่เราจะพูดถึงเป็นหลัก ส่วนอีกระบบที่เห็นบ่อยๆในเกม RPG ทั่วไปที่อาจจะ Online หรือไม่ Online อะนะที่มันจะไม่เน้นการ PVP เนี่ยก็คือตีบวกติด 100% ไปเลยนะครับแต่ว่าในการตีบวกเนี่ยก็มีเงื่อนไขบางอย่างคือคุณอาจจะต้องหาวัตถุดิบบวกมาให้ครบอาจจะเป็นชิ้นส่วนหายากนะครับต้องไปทำนู่นทำนี่มาก่อนถึงจะหามาได้ต้องผ่าน quest นู้น quest นี้ถึงจะได้มาหรือว่าอาจจะได้จากการย่อยของต่างๆอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างระบบนี้ก็อาจจะเป็นอย่าง The Witcher 3 ที่มันไม่ใช่การตีบวกด้วยซ้ำอ่ะ คือเป็นการ craft ของติด 100%แต่ว่าต้องไปหาวัตถุดิบมาให้ครบนะครับ หรือว่าอย่างอาจจะ Dark Souls ก็ได้ คือคุณไปเก็บ soul มา คุณมีหินตีบวก เก็บมาตาม map ได้ แล้วก็เอามาบวกได้เลยติดแน่นอน หรือว่าอย่าง Genshin Impact แล้วกันที่ Online ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีระบบ PVP เป็น Co-op กับเพื่อนมากกว่า การบวกอาวุธเนี่ยก็เป็นการใช้แร่อัปเกรด พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บก็ต้องปลดล็อกระดับต่อไป ด้วยการหาวัตถุดิบมาปลดต่อไปประมาณนี้ โอเค กลับเข้ามาขอบเขตกันนะครับ ก็คือ MMORPG ใช่ไหมอย่าง Black Desert คำถามคือทำไมมันถึงไม่ให้ตีบวกติด 100% ไปเลย ทุกคนจะได้แบบ happy มีความสุข คำตอบง่ายๆที่ผมนึกออกอีกแล้วนะครับ ก็คือถ้าบวกติด 100% คนยิ่งใช้เวลากับเกมน้อยลงหรือเปล่า เพราะอะไรเนี่ยก็ลองนึกภาพนะครับว่าถ้าบวกของถึง V กันหมดแล้วเนี่ยแล้วคนจะทำอะไรกันต่อล่ะ ถ้าเป็น casual player อย่างผมนะครับ ที่เล่นแต่คอนเทนต์แนว PVE ซะส่วนใหญ่อะนะ พอของผมตันปุ๊บผมก็ไม่รู้จะฟาร์มมอนทำไมแล้วอะก็คือไปตีให้มันสนุกสนุกแต่ว่าก็คงไม่ได้ฟาร์มบ้าคลั่ง จากที่ปกติเนี่ยฟาร์มอยู่บ้างอาจจะแบบชั่วโมง 2 ชั่วโมงต่อครั้งอะนะ จะกลายเป็นว่าอาจจะไม่ฟาร์มอีกเลยก็ได้ หรือว่าอย่างมากก็คือฟาร์มเอาเวลเฉยๆ เอา skill point อะไรเงี้ยครับ แต่เรื่องการทำของก็ชิลจัดเพราะว่าคือของเต็มหมดแล้วก็บวกติดหมดแล้วว่าจะต้องทำอะไรอีก แล้วลองนึกภาพว่าถ้าบวกของ 100%นะ ระบบสำคัญอย่างตลาดซื้อขายในเกมอะครับ ส่วนของอาวุธชุดแล้วก็ประดับเนี่ยจะมูลค่าลดฮวบไปเลยนะ เพราะว่าทุกคนมันบวกติด 100% แบบ easy อยู่แล้วอะก็คือคุณไม่ต้องขายไอ้ที่บวก1บวก2หรือบวก20 หรือบวก5ที่เป็นประดับก็ได้ คุณสามารถขายแค่แบบยังไม่บวกเลยอะซึ่งก็มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าบวกติด 100%นึกออกใช่ไหมแต่เอาจริงเนี่ยการฟาร์มอย่างเดียวมันก็เหนื่อยนะครับ ฟาร์มมาซื้อประดับมาบวก แล้วก็หายไปในพริบตาในการกดบวกครั้งเดียวเนี่ย ก็คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมถึงมีกิจกรรมแจกประดับแล้วก็กล่องสุ่มประดับค่อนข้างบ่อย อีกอย่างที่ผมนึกออกนะ คือบางคนสนุกกับการได้ลุ้นตีบวกของว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ เวลาที่คนตีติดก็ดีใจบ้านแตกเลยอะไรเงี้ย เวลาคนตีไม่ติดก็แบบเศร้าใจอ่ะ บางคนวนของแหกทั้งตัวก็เลิกเล่นไปเลยช่วงหนึ่งก็มีเนาะ แต่ถ้ามันติด 100%เนี่ยไอความรู้สึกที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันจะหายไปหมดเลยนะครับ ไอการแบบบวกติดไม่ติดก็คือไม่ต้องลุ้นอีกแล้วอะยังไงมันก็ติดกลายเป็นว่าใครจะสนนะ <laughs> ก็ทุกคนก็ของ V เท่ากันหมดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็นำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าถ้าบวกของติด 100%เนี่ยมันจะทำให้คนเบื่อเกมเร็วขึ้น hours play โดยภาพรวมผมว่าน้อยลงแน่นอน เหมือนกับประเด็นที่แล้วเลยนะครับ จบละประเด็นในคลิปนี้ แต่หลังจากนี้เนี่ยผมจะขอบ่นๆอะไรอีกนิดหน่อยแล้วกัน คืออย่างที่บอกว่าผมไม่ค่อยเล่น Black Desert แล้วนะครับ แต่ว่าทำไมถึงยังทำคลิป Black Desert อยู่ล่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะคลิป Black Desert เนี่ยคนดูเยอะนะครับ แล้วก็คอนเทนต์บางอย่างผมว่ามันน่าจะดีถ้ามีคนทำอย่างซีซั่นอ่ะผมเคยหานะ ตอนเซิร์ฟมาใหม่ๆ ผมหาไม่เจอเว้ย ผมก็เลยว่างั้นผมก็เล่นไปแล้วลองทำเองเลยแล้วกัน คือ เรื่องของ Black Desert ที่คนดูเยอะเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมนะครับ จริงๆ ถ้าพวกคลิปเนื้อเรื่องคนดูเยอะเท่าคลิป Black Desert เนี่ยผมจะดีใจมากๆเลยนะ เหตุผลที่ผมไม่ค่อยเล่น Black Desert แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมันเบื่อแล้วแหละ เพราะว่าคือผมไม่ชอบการ grind ที่มากเกินไปแบบว่าในช่วงเวล61เป็นต้นไปอย่างเงี้ยมันต้อง grind หนักมากแบบฟาร์มมอนเป็น100ชั่วโมงอะไรเงี้ยที่เดิมตลอด เอาจริงเนี่ยผมอยากสักเวล63นะแล้วก็มี skill point สักแบบ 2,000 กว่าให้อัพ skill ได้ครบๆอะแต่กว่าจะฟาร์มถึงจุดนั้นเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมากนะครับแล้วผมก็แบบขี้เกียจสุดๆอะ ส่วนพวกคอนเทนต์ต่างๆ ก็อย่างที่บอกว่าผมค่อนข้างจะ casual player ใช่ไหมที่แบบไม่ได้จะขยันหากิลหรือว่าให้ใครพาไปทำนู่นทำนี่ เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้เล่นตลอดอยู่ก็อยู่ไม่นานอะไรเงี้ย ส่วนมากผมก็จะทำแต่เรื่องเดิมๆ อย่างเซิร์ฟซีซั่นอะถ้าเป็นซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมานะครับ ผมก็คงจะแบบเล่นเก็บเวลทำของถึงจุดหนึ่งแล้วก็คงดองจนจบซีซั่นอีก เพราะว่าก็ไม่รู้จะเล่นต่อไปทำไมประมาณนั้น แต่เดี๋ยวซีซั่นใหม่ก็ต้องรอดูกันนิดนึงว่าจะมีอะไรมาเพิ่มที่ไม่เหมือนกับซีซั่นที่เราแล้วมาหรือเปล่า ผมอาจจะทำคลิปเป็นไกด์มาสอนเพิ่มนะ อย่างคอนเทนต์ PVP เนี่ยผมมองว่าถ้าจะแตะนะครับก็ผมก็อยากไปให้สุด อยากนั่งฝึกให้มันเก่ง เพื่อที่จะแบบได้สู้คนอื่นได้ได้แบบขึ้นมาลำดับต้นๆอย่างเงี้ย แต่ว่าประเด็นคือมันก็ต้องใช้เวลาเยอะใช่ไหมคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็แบบกินเวลาเยอะมากนะครับ แล้วมันต้องเล่นต่อเนื่องระยะยาว คืออย่าง PVP อ่ะมันไม่ใช่ว่าคุณจะ PVP ได้เลย คุณต้องแบบฟาร์มของต้องบวกของถึงจุดหนึ่งคุณถึงจะ PVP ได้สูสีกับคนอื่น ทีนี้ไอการเล่นต่อเนื่องระยะยาวเนี่ย พอผมถึงช่วงสอบหรือว่าแบบช่วงงานยุ่งๆอ่ะมันก็ต้องหยุดเล่นไปใช่ไหมพอกลับมาอีกทีมันก็เหมือนแบบต่อไม่ติดแล้วอะก็แบบเบื่อแล้วขี้เกียจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความ casual อ่ะคือผมก็อยากแค่แบบเล่นพอสนอง need ได้เห็นแบบ skill สวยๆ กราฟิกงามๆ อาจจะมีแบบฟาร์มมอนนิดหน่อยมาบวกของให้มีติดมีแหกบ้าง ก็แล้วแต่ได้ของใส่ที่โอเคมานะครับ อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ว่าก็ดีในระดับหนึ่งแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะ คือที่ผมบ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบ Black Desert นะครับ ผมก็ชอบแต่ว่าผมชอบคอนเทนต์ที่มันค่อนข้างจะ casual หน่อยเท่านั้นเอง เอาจริงๆเนี่ยเคยคิดว่าจะทำ story ของ Black Desert ดีไหมด้วยนะ แต่คือมันเยอะมากนะครับ แล้วมันก็แบบมันกระจัดกระจายอะแล้วทำไปก็ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่าด้วยไง อีกอย่างนะครับก็คือค่าย Pearl Abyss เนี่ย ผมถือว่าเป็นค่ายเกมที่หาได้ยากในยุคปัจจุบันมากเลยนะ คือเขาดูแลเกมตัวเองดีอะแล้วก็แบบมีกิจกรรมใหม่มาเรื่อยๆนะครับ มีการอัปเดตแผนงานในอนาคตอีก อันนี้ผมถือว่าเยี่ยมมาก เป็นค่ายเกมที่ผมชอบมากในยุคนี้นะครับ ก็ปิดท้ายคลิปพูดถึง Crimson Desert นิดนึงแล้วกัน ถ้าใครได้ดู gameplay กันไปแล้วนะครับ trailer ของเขาบอกเลยว่า <laughs> ใน trailer มันยัง lag อะคือภาพมันสวยมากอะแต่ว่า trailer มัน FPS ตกด้วยบางช่วงครับ คือผมบอกเลยว่าผมเล่นแน่นอนนะ แต่ว่าคอมผมจะปรับสุดได้แค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจัดคอมใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งเนาะถึงจะได้ใช้จริง โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันพอนะครับบ่นเยอะจัดๆละ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ถ้ากด like กด share หรือว่า subscribe ให้ผมเนี่ยก็จะดีใจมากเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกัน และลืมติดตามกันนะ โอ้ยคอแตก